안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องอบก Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับหากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่กำลังเป็นประเด็นแล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเราจะหยิบยกเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนนะครับและในคลิปนี้นะครับสิ่งที่เราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวงเกิร์ลกรุ๊ปของเกาหลีนะครับตอนนี้นะครับได้มีการเปิดเผยอันดับชื่อเสียงของสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปของ k-pop นะครับประจำเดือนพฤศจิกายนออกมาแล้วนะครับทุกคนและในคลิปนี้นะครับเราก็จะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับสิบอันดับของสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับว่าทุกๆเดือนนะครับก็จะได้มีการจัดอันดับนะครับสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปแล้วก็บอยแบนด์นะครับเกี่ยวกับอันดับอิทธิพลที่มีต่อแบรนด์สินค้านะครับแล้วก็ในส่วนของผลงานต่างๆนะครับที่ทางเกาหลีเนี่ยเขาก็จะมีการจัดอันดับชื่อเสียงของแต่ละบุคคลนะครับในแต่ละเดือนคลิปนี้นะครับเราก็จะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังเป็นในฝั่งของเกิร์ลกรุ๊ปนะครับโดยสถาบันวิจัยทางธุรกิจของเกาหลีเนี่ยได้มีการเปิดเผยอันดับชื่อเสียงของสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปเดือนพฤศจิกายนออกมาแล้วนะครับการจัดอันดับนะครับก็จะเป็นการจัดอันดับวิเคราะห์จากการที่มีส่วนร่วมของผู้บริโภคแล้วก็การรายงานข่าวของสื่อต่างๆนะครับการสื่อสารตอบโต้กันทางโซเชียลแล้วก็การเป็นที่รู้จักโดยรวมของข้อมูลสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คนโดยข้อมูลเนี่ยก็จะมีการนับข้อมูลมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมมาจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนั่นก็คือวันนี้นี่เองนะครับโดยอันดับหนึ่งของเดือนพฤศจิกายนนะครับคนที่ได้ครองอันดับหนึ่งไปนั่นก็คือวินเทอร์จากวง aespa นั่นเองนะครับทุกคนสำหรับวินเทอร์นะครับก็ถือได้ว่าเป็นน้องใหม่ rookie ที่มาแรงมากๆนะครับสามารถขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในฝั่งเกิร์ลกรุ๊ปได้นะครับตอนนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าวินเทอร์เนี่ยจะกลายเป็นลูกรักอีกคนหนึ่งของแม่เกาแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับต่างๆแล้วก็ชื่อเสียงส่วนตัวรายบุคคลของวินเทอร์นะครับแล้วก็บวกกับช่วงนี้เนี่ย aespa ก็มาแรงมากๆเลยนะครับซึ่งด้วยความที่วงเนี่ยมาแรงมากๆนะครับก็เลยส่งผลให้สมาชิกในวงเนี่ยติดอันดับหนึ่งในสิบกันทุกคนเลยนะครับเพราะว่าอันดับสองนะครับที่ได้ไปต่อจากวินเทอร์นั่นก็คือคาริน่าจาก aespa นั่นเองนะครับพี่ใหญ่ของวง aespa นะครับก็ตามมาติดๆเลยเป็นอันดับที่สองนะครับเดินคู่มาสวยๆกับน้องวินเทอร์เลยนะครับสำหรับสองคนนี้ในวงเนี่ยที่ถือได้ว่าเป็นที่นิยมกันอย่างมากนะครับสำหรับวินเทอร์แล้วก็คาริน่านะครับอันดับที่สามนะครับก็ยังเป็นของวงแม่ค้าวงเดิมนะครับนั่นก็คือเจนนี่คิมจาก BLACKPINK นั่นเองนะครับทุกคนต่อให้ไม่มีการ comeback การทำเพลงใดๆทั้งสิ้นของ BLACKPINK นะครับแต่ก็ถือได้ว่ากระแสรายบุคคลของวงรวมถึงกระแสของวงเนี่ยไม่เคยหายไปจากสื่อของเกาหลีเลยนะครับส่งผลให้เจนนี่เนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับสามนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีงานอะไรในเกาหลีมากมายนะครับแต่ว่าชื่อเสียงของเจนนี่ในรายบุคคล ไม่เคยหายไปจากสื่อเลยนะครับ เป็นอะไรที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับสำหรับชื่อเสียงรายบุคคลของเจนนี่ BLACKPINK นะครับ อันดับที่สี่นะครับก็มาจากวง aespa เช่นกันนะครับ นั่นก็คือ จีเซล จาก aespa นั่นเองนะครับ ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีมากเลยนะครับที่ จีเซล เนี่ยติดอันดับที่สี่นะครับ หลังจากที่หลายๆคนนะครับตอนที่ จีเซล เดบิวต์มาเนี่ยก็ได้มีการบอกว่า จีเซล เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเก่งหรือว่าการเต้นเนี่ยอาจจะ drop กว่าคนอื่นๆในวงนะครับ การแรปเนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นการแรปที่แน่นอนชัดเจนขนาดนั้น แต่ตอนนี้เนี่ย จีเซล ก็ได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วนะครับว่า จีเซล เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็น member อีกคนหนึ่งของ aespa ที่มีความสามารถ และตอนนี้เนี่ย จีเซล ก็ยังเป็นที่นิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ จนส่งผลให้ จีเซล เนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับที่สี่ในชื่อเสียงรายบุคคลประจำเดือนพฤศจิกายนได้นะครับ อันดับที่ห้าได้แก่ BLACKPINK คิมจีซูนั่นเองนะครับทุกคน สมาชิกจากวงแม่ค้าอีกคนหนึ่งนะครับที่ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ห้า ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการ comeback ของวงนะครับ แต่เร็วๆนี้นะครับจะมีซีรีส์นะครับของจีซูเนี่ยปล่อยออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้รับชมกันแล้วนะครับ ทางเราเนี่ยก็รออย่างใจจดใจจ่อเลย เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างจะน่าดูมากๆเลยนะครับ บวกกับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่จีซูแสดงเป็นตัวหลักด้วยนะครับ ยังไงใครที่เป็นแฟนคลับของจีซูแล้วก็ BLACKPINK เนี่ยก็มารอติดตามจีซูในบทบาทของนักแสดงกันนะครับทุกคน อันดับที่หกนะครับได้แก่หนิงหนิงน้องเล็กจากวง aespa นะครับ อย่างที่เราได้บอกไปนะครับว่า aespa เนี่ยยกกันมาทั้งวงเลยนะครับ ใน TOP สิบ ของอันดับชื่อเสียงของสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ และหนิงหนิงเนี่ยก็มาคว้าอันดับที่หกไปนะครับ ถือได้ว่ากระแสของ aespa เนี่ยมาแรงมากๆเลยนะครับ สามารถส่งให้สมาชิกทั้งสี่คนเนี่ยขึ้นมาติดหนึ่งในสิบของอันดับได้ครบทั้งวงเลยนะครับ อันดับที่เจ็ดนะครับได้แก่ ทไวซ์ ยงยอนนั่นเองนะครับ สมาชิกคนแรกจาก ทไวซ์ นะครับที่ขึ้นมาติดในอันดับหนึ่งในสิบได้นะครับ นั่นก็คือจงยอนนั่นเอง จงยอนนะครับก็ได้หายหน้าหายตาไปจากการ comeback ของ ทไวซ์ แบบจริงๆจังๆเนี่ยค่อนข้างนานนะครับ เนื่องจากปัญหาสุขภาพของจงยอนเนี่ยทำให้จงยอนเนี่ยจะต้องออกไปพักผ่อนนะครับ พักร่างกายทำให้สุขภาพตัวเองเนี่ยดีขึ้น แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจงยอนได้กลับมาแล้วนะครับ แล้วก็มีการ comeback ของ ทไวซ์ จงยอนเนี่ยก็ได้ขึ้น stage ทั้งร้องทั้งเต้นจัดเต็มมากๆกับเพื่อนๆในวงนะครับ จนตอนนี้เนี่ยจงยอนจาก ทไวซ์ นะครับก็สามารถขึ้นมาติดหนึ่งในสิบของอันดับชื่อเสียงรายบุคคลในเดือนพฤศจิกายนได้นะครับ อันดับที่แปดนะครับได้แก่ลิซ่าลาลิสานะครับจาก BLACKPINK นะครับ ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับสำหรับลิซ่าเนี่ยที่ถือได้ว่าขึ้นมาในอันดับที่สูงมากๆนะครับแม่เกาเนี่ยคงจะเอ็นดูลิซ่าเพิ่มขึ้นกันมากๆเลย บวกกับกระแสของลิซ่าที่ได้มีการเดบิวต์โซโล่นะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยชื่อเสียงของลิซ่าเนี่ย ดังไปทั่วโลกเลยนะครับ ก็ไม่แปลกเลยที่ลิซ่าเนี่ยจะขยับอันดับขึ้นมาจนติดหนึ่งในสิบของชื่อเสียงรายบุคคลประจำเดือนพฤศจิกายนได้นะครับ สำหรับอันดับที่เก้านะครับ ได้แก่คิมแทยอนจาก Girls' Generation นั่นเองนะครับ leader ของวง Girls' Generation เนี่ยก็ขึ้นมาเป็นอันดับเก้านะครับใน TOP สิบ ของชื่อเสียงรายบุคคล Girl Group ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ถือได้ว่าแม่เนี่ยไม่ยอมลงเลยนะครับ ไม่ว่าจะกี่ gen ไม่ว่าจะจัดอันดับอะไรเนี่ย Girls' Gen ก็ยังอยู่นะครับทุกคน ส่วนตอนนี้นะครับ Girls' Generation ก็ส่งหัวหน้าวงนะครับอย่างคิมแทยอนเนี่ยขึ้นมายึดตำแหน่งอันดับที่เก้าไปนะครับส่วนอันดับที่สิบนะครับก็เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีอีกเช่นกันนะครับ เพราะว่ายุนอาจาก Girls' Generation เนี่ยก็ขึ้นมาติดอันดับที่สิบนะครับ มายืนข้างๆกับพี่แทยอนเลย ถือได้ว่าตอนนี้เนี่ยทั้ง leader หัวหน้าวงพี่ใหญ่ของวงนะครับ อย่างแทยอนเนี่ยยืนคู่มากับยุนอานะครับ น้องเล็กอีกคนหนึ่งของวงเลยนะครับ จับมือกันเข้ามาเป็นอันดับที่เก้ากับอันดับที่สิบอย่างสวยๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนนะครับ จะผ่านไปนานกี่ปี แม่โซชิเนี่ยก็ยังไม่ยอมหยุดไม่ยอมพักเลยนะครับ ถือได้ว่าเป็นอะไรที่น่ายินดีมากๆสำหรับชาวโซวอนนะครับ และนี่นะครับก็คืออันดับหนึ่งถึงสิบนะครับ เป็น TOP สิบ อันดับชื่อเสียงรายบุคคลประจำเดือนพฤศจิกายนของฝั่งเกิร์ลกรุ๊ปนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของใครวงไหนใน TOP สิบ นี้บ้างนะครับ ก็แสดงความคิดเห็นพูดคุยกับเราได้นะครับ หรือว่าใครเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมจากอันดับหนึ่งในสิบนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยได้รับข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ หรือว่าใครเนี่ยอยากให้เราพูดถึงเรื่องราวของอันดับต่อไปหลังจากอันดับสิบไปถึงอันดับไหนๆนะครับ ก็คอมเมนต์บอกเราได้นะครับ เดี๋ยวเราจะจัดให้ทุกคนเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้เราก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ OMK Podcast กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่เรานำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ